ไปแล้วหยุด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  อันนี้โดนแล้ว
ไม่อยาก
สี่สิลูก
ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากไม่อยาก
ห้าแปดครบ ตอนนี้เอเจเป็นคนตั้งนาฬิกานะ เรียบตัว เอเจตั้งนาฬิกากี่โมงครับ
ฟังเอเจก่อน
ร้อย
ไม่มันมี
ดูนาฬิกาที่กี่โมง
สุดแค่เลขสิบสอง
หนึ่งหนึ่งวงไม่มีนะ
มีมีมี มีหนึ่งถึงสิบสองหนึ่งดาว
เอากี่โมง หนึ่งโมง
โอ้โห เร็ว
เตรียมตัวทุกคนเดินหนึ่งสองไป
ติ๊กตอก
นาฬิกาเดินตอก
ติ๊กตอก
เออ
ติ๊กตอก
นาฬิกาเดิน
ตอกติ๊กตอก
เอเจตั้งเวลาปลุกตอนหนึ่งโมงเวลา
ใครลั่นไป
หนึ่ง
เอาเริ่มเดินได้สองสาม
ตอก
ติ๊ก
ตอก
ตอกครบแล้ว
ครบแล้ว
วาง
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 ไปแล้วหยุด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  อันนี้โดนแล้ว
ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากไม่อยาก
ห้าแปดครบแล้วเอเจให้ใครเป็นคนตั้งนาฬิกาคนต่อไป ให้เอเจ
ให้เจเลือกให้เจเลือก
โคเพล
เอาให้ครูแพรวเหรอ
เย้ครูแพรววิ่งช้า
เอาครูแพรวตั้งกี่โมง
ครูแพรวตั้ง
หนึ่งห้าร้อยโอ้โหห้าน้อยมาก
ห้าห้าเหรอ
น้อยเอ็กกระสูสิบสองสิบสอง
แล้วแต่ครูแพรวสิครูแพรวตั้งห้าโมงก็ห้าโมงสิอ่ะเตรียมตัวหนึ่งสองไป ติ๊กตอก ตอกติ๊กตอก นาฬิกาเดินตอกติ๊กตอก ตอกติ๊กตอก นาฬิกาเดินตอก ครูแพรวตั้งเวลาปลุกตอนห้าโมง
สองสามสี่ห้าหก
ตอก หนึ่ง สอง สาม สี่
แพงไหม
ไอ้โดนแปดแล้วนี่
ครบแล้ว
อ่า
อ่ะครูแพรวให้ใครเป็นคนตั้งนาฬิการอบต่อไป
ให้เอวา
อ่าเอว
อ่าเอวา
เอวา
า
กี่โมงคะ
สิบสอง
สิบสองโม
โอ
สิบสองโอ้โห
ยสองโมง
งมาเลย
หมุนกันแขนขึงแน่นอน
ครูหมุนครูหมุนเหนื่อย
หนึ่ง สอง สาม
ใช่
ตอก
ตอก
นาฬิกา
เรื่อยตอก
เดิน
ตอกไปเรื่อยๆค่ะ
นาฬิกาเดิน เอวาตั้งเวลาปลุกตอนสิบสองโมง
สอนนอน
หนึ
หน่ึ่
ง
ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าแม่คะหก
ห้า
เจ็ด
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 แป
แปด
ด
แปด
เก้า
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 สิบ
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 สิบเอ็ดโอ้โหสิบสอง
เอ็ด สิบสองโอ้
เอ้า
หมุนเลยติ๊กตอก
ตอก
หนึ่ง
ตอกติ๊กตอก
สอง
สาม
สี่
สี่
ห้า หก
หก
ตอกติ๊กตอกเจ็ดตอก
เจ็ด
อ่ะไป
แปด
ตอก ตอกเก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดทีละคน
สิบสอง
สิบสอง
โดนแล้วหยุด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 เออโดนแล้วหยุดไว้โดนแล้วหยุด
อยู่นิ่งไว้นิ่งไว้ใครโดนนะ นิ่งไว้ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย เย้
อ่า
โอ้ยเอเจได้ เฮ้ยเก่ง
โอเคเก่งมา
เก่งมาก
เก่งมาก
กเลย อ้าวเกมต่อไป
โอ้โห ยาก